ค่ำนี้นักข่าวพลเมืองเยาวชนปกาเกอะญอจะพาคุณผู้ชมไปร่วมบวชป่ากับชาวบ้านแม่ปอคีอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะเป็นพิธีกรรมที่ร่วมกันจัดขึ้นทุกปีในพื้นที่ป่าจิตวิญญาณของชุมชนโดยนำความเชื่อและภูมิปัญญามาปรับใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้นะคะติดตามเรื่องนี้เพิ่มเติมจากรายงานค่ะ
ในทุกๆปี ชาวบ้านแม่ปอคีอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก จะมารวมตัวกันบริเวณน้ำตกขุนแม่เวย พื้นที่ป่าที่คนที่นี่เรียกว่าป่าจิตวิญญาณ เพื่อรวมตัวกันบวชป่า แสดงเจตนารมณ์ของคนในชุมชน ในการดูแลทรัพยากรที่ผสมผสานความเชื่อทางศาสนา กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้ด้วยกัน
พื้นที่ที่เราไป ขอขมาหรือว่าเข้าไปสาปแช่งครับตรงนี้เป็นพื้นที่จิตวิญญาณของคนในชุมชนที่ผ่านมาเราดูแลพื้นป่าโดยเราใช้จิตวิญญาณเราใช้ความเชื่อเราใช้ภูมิปัญญาในการดูแลตรงนั้นนะครับมาจัดการพื้นที่ในตรงนั้น
ซึ่งการบวชป่าเนี่ยคนจะคิดว่าการบวชป่าเป็นเรื่องของพุทธแต่จริงๆการบวชป่าไม่ใช่เรื่องของพุทธเป็นเรื่องของทุกศาสนาเพราะการบวชป่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับทรัพยากรธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้นเราใช้ศาสนาและวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือนะครับผมในการจัดความสัมพันธ์ของคนในการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับคน คนกับทรัพยากรธรรมชาติ โดยใช้เรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาตินะเป็นจุดเชื่อมนะครับผม
พื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เป็นพื้นที่ป่า และเป็นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ โดยเฉพาะพี่น้องปกาเกอะญอ ที่ยังคงรักษาวิถีการทำไร่หมุนเวียน ซึ่งเป็นระบบเกษตรแบบยั่งยืนดั้งเดิม ของคนบนพื้นที่สูง โดยมีระบบความเชื่อและพิธีกรรม เข้ามามีบทบาทสำคัญในชุมชน ที่ถ่ายทอดและส่งต่อมายังเยาวชนคนรุ่นใหม่
ปีนี้ก็คือเหมือนน้องๆเยาวชนก็อยากจัดเป็นงานใหญ่เพื่อที่จะ รำลึกด้วย แล้วก็เพื่อที่จะสืบทอดพื้นที่ทางจิตวิญญาณ สืบทอดวัฒนธรรม ของชุมชนด้วยก็เลยเริ่มจัดปีนี้อีกรอบหนึ่งซึ่งก็เป็นปีที่5นะครับ
เราเรียกประชุมกันในกลุ่มเยาวชนเพื่อให้เขามีบทบาทหรือว่าทำหน้าที่ให้เขาแต่ละชัดเจนซึ่งการทำงานครั้งนี้มีกลุ่มเยาวชนกลุ่มคนในชุมชนแล้วกลุ่มนอกชุมชนซึ่งจะเป็นภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในการเข้ามามีบทบาทในครั้งนี้ด้วยครับ
บ้านแม่ปอคีเองก็มีรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับว่า ชุมชนช่วยกันอนุรักษ์ป่าต้นน้ำยังไงได้ด้วยจนทำให้ทุกวันนี้ก็ยังมีน้ำตกที่ยังเป็นป่าต้นน้ำที่เป็นต้นน้ำที่จะหล่อเลี้ยงคนข้างล่างได้อีกหลากหลายชุมชนอะไรเงี้ยถ้าไม่มีพวกเขาถ้าไม่มีชุมชนแบบนี้อยู่ในพื้นที่ป่าน้ำแบบนี้ป่าความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ก็อาจจะลดน้อยลงไปด้วย
พิธีบวชป่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างความตระหนัก และปลุกจิตสำนึกต่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ และปลุกจิตสำนึกต่อเรื่องการอนุรักษ์ให้แก่คนในชุมชน หลังจากนี้ชุมชนที่นี่ได้เตรียมความพร้อม ประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครอง วิถีชีวิตชาติพันธุ์ ชุมชนปกาเกอะญอบ้านแม่ปอคี เพื่อคุ้มครองวิถีชีวิต และผืนป่าที่เป็นจุดศูนย์รวมของคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืน